ปักหมุดให้โลกรู้ ก่อนจะมาเป็นประเทศลาว ตอนที่หนึ่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ ประชาชนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผูกพันลึกซึ้งกับพระพุทธศาสนาและก็สายน้ำโขง สวัสดีครับท่านผู้ฟังปักหมุดที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะไปปักหมุดเรื่องราวของประเทศลาวกันครับเพราะคนอีสานส่วนใหญ่นั้น ชาติพันธุ์ก็คือคนลาวนั่นเองครับ เราจะไปย้อนรอยประวัติศาสตร์และตำนานของประเทศลาวไปพร้อมๆกันครับ มีข้อสันนิษฐานและทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบันกล่าวว่า ชนเผ่าไทยกลุ่มแรก ส่วนหนึ่งเป็นบรรพบุรุษของชนชาติลาว อพยพลงมาตามแม่น้ำฮวงโห และแม่น้ำแยงซีเกียงเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน จากนั้นก็ได้เคลื่อนย้ายลงมาตามสายน้ำโขง ลงมาตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน และสร้างชุมชนเกษตรกรรมเล็กๆเป็นอิสระหลายแห่ง และก็เริ่มขยายตัวสร้างเมืองทางตอนใต้ ตามทิวเขาและบนที่ราบระหว่างหุบเขา ซึ่งมีชาวเขมรชาวมอญชาวลาว บางส่วนของพื้นที่ ก็มีชาวขาหรือชาวลาวเทิงอาศัยอยู่ก่อนแล้ว หลักฐานทางโบราณคดีเก่าแก่เด่นชัดที่สุด ก็คือหินตั้ง เสาหินและหลักหิน ใช้ปักกำหนดเขตซึ่งพบหลักฐานเหล่านี้ในลาวมากที่สุด หลักฐานโบราณคดีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ และเศษกระดูกของคนที่เผาแล้วบรรจุอยู่ในไหหิน ก็พบที่ทุ่งไหหินเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวาง เชื่อว่าใช้ในพิธีศพเมื่อราว สามพัน ปีก่อน ต่อมาเมืองเล็กๆที่เป็นอิสระก็เพิ่มขึ้นและกระจายตัวไปตามบริเวณรัฐฉานทางตอนตะวันตกของประเทศพม่า เชื่อมมาถึงภาคเหนือของประเทศไทย แล้วเข้าสู่ป่าเขตต้นน้ำทางตอนเหนือของประเทศลาว จากนั้นก็มีการรวบรวมเมืองต่างๆก่อตั้งเป็นอาณาจักรล้านช้าง ดังปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตำนานและพงศาวดาร นับเป็นจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ยุคแรกของประเทศลาว พงศาวดารล้านช้างกล่าวถึงขุนลอ ผู้ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ ของชนลาวทั้งปวง ในปีคศเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด พระองค์ทรงพาผู้คนอพยพมาพักที่บ้านเซาหรือบ้านสัว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำคาน ที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง เมื่อชุมชนเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มีคนลาวที่อพยพมาใหม่อยู่รวมกับชาวขาซึ่งเป็นคนท้องถิ่น จึงเกิดเป็นเมืองสองแห่ง คือเมืองเชียงดง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำดง และเมืองเชียงทอง ตั้งอยู่ริมปากแม่น้ำคานที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง โดยมีเมืองเซาเป็นราชธานีของอาณาจักรล้านช้าง ขุนลอจึงพระราชทานนามเมืองหลวงแห่งนี้ใหม่ว่าเมืองเชียงดงเชียงทอง ต่อมาเมื่อขุนลอขับไล่ชาวขาซึ่งอาศัยอยู่เดิมในบริเวณดังกล่าวสำเร็จ จึงตั้งชื่อเมืองขึ้นใหม่ว่า ศรีสัตนาคณหุต แต่ชาวลาวยังคงเรียกเมืองเชียงดงเชียงทองเช่นเดิม ทำให้อาณาจักรล้านช้าง มีความมั่นคงต่อมาอย่างยาวนาน และมีกษัตริย์ปกครองสืบมาอีกหลายชั่วคน เจ้าฟ้างุ้มประสูติเมื่อปีมะโรงจุลศักราชหกร้อยเจ็ดสิบแปด หรือคศหนึ่งพันสามร้อยสิบหก พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าฟ้าเงี้ยวหรือขุนผีฟ้า เวลาประสูติออกมานั้น มีฟันเกิดมาพร้อมทั้งสามสิบสามซี่ พวกอมาตย์ราชมนตรีทั้งหลายเห็นดังนั้น กลัวว่าจะเป็นคนจันไรแพ้บ้านแพ้เมือง จึงพากันกราบทูลพระราชบิดาให้เอาลอยน้ำเสีย ฝ่ายพระเจ้าฟ้าเงี้ยวนั้นขัดขืนคำเสนาไม่ได้ จึงตรัสสั่งให้เอาเจ้าฟ้างุ้มใส่แพลอยน้ำ แพของท้าวฟ้างุ้มก็ไหลไปตามแม่น้ำโขง ตามที่บันทึกไว้เขาบอกว่าไหลไปได้ปีหนึ่ง จนถึงแก่งหลีผี เวลานั้นมีภิกษุชาวเขมรองค์หนึ่ง นามว่าพระมหาปาสมัน อาศัยอยู่วัดคูหา ใกล้กับหัวหาดหลีผี พระมหาปาสมันได้เห็นแพของท้าวฟ้างุ้มมาจอดอยู่ที่นั่น และได้ทราบว่าเป็นพระราชโอรสแห่งกษัตริย์ลาวจึงเอาไปเลี้ยงไว้ เมื่อพระเจ้าฟ้างุ้มเติบใหญ่ขึ้นก็ได้ทราบความจริง ก็ทรงรู้สึกแค้นเคืองพระยาสุวรรณคำผงและเหล่าเสนาอมาตย์ ก็ปอนกับเวลานั้นกษัตริย์เขมรทรงต้องการสร้างพันธมิตรกับล้านช้าง เพื่อตอบโต้การขยายอำนาจของกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยพระเจ้ารามาธิบดีที่หนึ่ง แต่พระยาสุวรรณคำผงและชนชั้นนำท้องถิ่นในล้านช้าง ล้วนมีท่าทีไม่เป็นมิตรกับเขมร ทั้งยังมีแนวโน้ม จะเข้าข้างฝ่ายอยุธยาเสียอีก จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวผู้ปกครองล้านช้าง ถึงจะเปลี่ยนนโยบายและท่าทีของล้านช้างที่มีต่อเขมรได้ ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง กษัตริย์เขมรจึงให้พระเจ้าฟ้างุ้มนำทัพจากนครธม ขึ้นไปตีเมืองหลวงพระบาง และหัวเมืองรายทางแย่งชิงราชสมบัติเมืองหลวงพระบาง หลังจากได้ชัยชนะขึ้นครองราชย์แล้ว พระเจ้าฟ้างุ้มก็เกิดขัดแย้งกับกลุ่มขุนนางเก่า หรือเหล่าเสนาอามาตย์ขึ้นอีก เนื่องจากพระเจ้าฟ้างุ้มทรงนำเอาพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในล้านช้าง แต่ขณะนั้นชนชั้นนำท้องถิ่น ต่างก็ยังนับถือผีแถนตามความเชื่อดั้งเดิมของล้านช้าง ขณะที่ฐานอำนาจที่แท้จริงของพระเจ้าฟ้างุ้มนั้น ได้แก่นายทหาร และขุนนางกลุ่มใหม่ที่ติดตามพระองค์มาจากนครธม กลุ่มนี้ อยู่ภายใต้การนำที่แท้จริง ของพระนางแก้วเกงยาหรือพระนางแก้วกัลยาราชธิดากษัตริย์เขมร พระมเหสีของพระเจ้าฟ้างุ้ม ทั้งนี้พระนางแก้วเกงยาทรงมีบทบาทสำคัญในการนำเอาพุทธศาสนาเข้ามาในล้านช้าง เมื่อพระนางสิ้นพระชนม์ลงไปในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นายทหารและขุนนางเขมรก็เกิดไม่เป็นที่พอใจของไพร่ราษฎร อีกทั้งยังมีสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ มากระทบก็คือ ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมืองนครธม อยู่กลางอำนาจของเขมรขณะนั้น ศูนย์กลางอำนาจของเขมรขณะนั้น ถูกคุกคามอย่างหนักจากไทยสยามอโยธยา จนถึงกับแตกพ่ายเสียเมืองแก่กองทัพสยาม ภายใต้การนำของพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เหล่าเสนาอมาตย์กลุ่มขุนนางเก่าของหลวงพระบางจึงได้รวมกำลังกันก่อการยึดอำนาจ ขับไล่พระเจ้าฟ้างุ้มออกจากเมืองหลวงพระบาง พระเจ้าฟ้างุ้มก็หลบหนีไปอยู่เมืองน่านเป็นเวลาสองปี ก็สวรรคต มหาศิลาวีระวงศ์โดยสถานภาพนั้นก็เป็นปัญญาชนนักเคลื่อนไหวชาตินิยม ที่ต่อสู้เพื่อให้ลาวมีเอกราชจากการถูกปกครองของฝรั่งเศส ประวัติศาสตร์ลาวตามแบบฉบับของมหาศิลา จึงเป็นประวัติศาสตร์ที่จะแสดงอัตลักษณ์ความเป็นชาติของลาว มุ่งเน้นสร้างความเป็นลาวที่ไม่ใช่ฝรั่ง ฉะนั้นสำหรับมหาศิลาแล้ว กษัตริย์ลาวเกือบทุกพระองค์นับตั้งแต่พระเจ้าฟ้างุ้มเป็นต้นมา ต่างเป็นแบบอย่างของพุทธกษัตริย์ในอุดมคติ ถึงปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด หรือพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระนางแก้วเกียงยาอัครมเหสีก็สิ้นพระชนม์ ตั้งแต่นั้นมา พระองค์ไม่ค่อยเอาใจใส่ต่อกิจการบ้านเมืองเช่นแต่ก่อน การปกครองภายในพระนครและพระราชวัง พระองค์ได้มอบหมายให้แสนเมืองและพวกท้าวขุนเป็นผู้ดูแล คราวนั้นจึงเกิดอำมาตย์ทุจริตผู้หนึ่งชื่อว่ากวานมือชา ได้รับพระราชอาชญาให้เป็นผู้เก็บสวยจากพลเมือง แต่กวานมือชาก็เก็บเกินกำหนด โดยอ้างว่าเป็นพระราชอาชญาสั่ง ข้อนี้เป็นเหตุให้พลเมืองได้รับความเดือดร้อน พอถึงปีคศหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ พวกเสนาอามาตย์และประชาชนราษฎรทั้งหลาย จึงพร้อมกันบังคับให้พระองค์สละราชสมบัติ และก็เนรเทศพระองค์หนีไปอยู่เมืองน่าน พระองค์ก็อยู่ที่เมืองน่านได้สองปี ก็เสด็จสวรรคต ในปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้ม ถือเป็นยุคที่อาณาจักรล้านช้างเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด พระองค์ตีนครเวียงจันทน์เชียงขวางเชียงแสนหลวงพระบาง และหัวเมืองพวนทั้งหมด ตลอดจนหัวเมืองอีกหลายแห่งในที่ราบสูงโคราช เข้ารวมกับอาณาจักรล้านช้าง ภายใต้การช่วยเหลือของกษัตริย์เขมร อาณาจักรล้านช้างจึงมีความเป็นปึกแผ่นและเข้มแข็งยิ่งขึ้น อาณาเขตครอบคลุมดินแดนกึ่งกลางระหว่างลุ่มน้ำโขงกับเทือกเขาอันหนำ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงดงเชียงทอง นอกจากนี้พระเจ้าฟ้างุ้มทรงรับพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ นิกายเถรวาทจากเขมรมาเป็นศาสนาประจำชาติ และได้อัญเชิญพระบาง เป็นพระพุทธรูปศิลปะสิงหนจากราชสำนักเขมรมายังล้านช้าง และทรงเปลี่ยนชื่อเมืองเชียงดงเชียงทองเป็นเมืองหลวงพระบาง ชนชาติลาวในสมัยนั้น ได้ยกย่องพระองค์ในฐานะพระบิดาของชาวลาว คือพระเจ้าฟ้างุ้ม หรือพระยาฟ้าล่าธรณี ผู้ทรงมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมแผ่นดินลาวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง และวางรากฐานพุทธศาสนา ให้เป็นศาสนาหลักของอาณาจักรล้านช้าง หลังจากที่เจ้าฟ้างุ้มสิ้นพระชน ก็มีโอรสของพระเจ้าฟ้างุ้มทรงครองราชย์ต่ออีกหลายพระองค์ ได้แก่พระยาอุ่นเฮือน จากปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกถึงหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อด้วยพระยาสามแสนไทยไตรภูวนาถ ในปีคศหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก พระองค์ทรงสร้างอาณาจักรล้านช้างให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทรงส่งเสริมให้ล้านช้างเป็นอาณาจักรศูนย์กลางทางการค้า เมื่อพระองค์สิ้นพระชนในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อาณาจักรล้านช้างเริ่มตกต่ำและอ่อนแอลงเรื่อยมา ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายลง เมื่อพระเจ้าชัยจักรพรรดิแผ่นแผ้วเสด็จขึ้นครองราชย์ อาณาจักรล้านช้างจึงกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พระโพธิสารราชเจ้าทรงขึ้นครองราชย์ และรวบรวมแผ่นดินขึ้นใหม่ให้เป็นปึกแผ่น และโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองหลวงของอาณาจักรล้านช้างไปอยู่ที่เมืองเวียงจันทน์ เพื่อหนีจากการรุกรานของสยาม ขณะเดียวกันก็ทรงระแวดระวังการยึดครองของพม่า จึงส่งพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช และราชโอรสไปครองอาณาจักรล้านนาเพื่อคานอำนาจพม่าไว้ เมื่อพระโพธิสารราชเจ้าสิ้นพระชนม์ พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชก็เสด็จมาปกครองล้านช้างแทน และทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเชียงใหม่ไปยังเวียงจันทน์ ในสมัยของพระองค์พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก ทรงสร้างวัดสำคัญสองแห่ง เพื่อเป็นศูนย์รวมศรัทธาในพุทธศาสนาของอาณาจักร คือวัดพระธาตุหลวง หรือที่เรียกว่าพระธาตุเจดีย์โลกจุรามณี และสร้างวัดพระแก้วขึ้นเพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกต หลังแผ่นดินพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช อาณาจักรล้านช้างมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมาหลายรัชกาลจนกระทั่งเจริญสูงสุด ในสมัยพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ถือว่าเป็นยุคทองแห่งอาณาจักรล้านช้าง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และเป็นที่เคารพนับถือของปวงชนตลอดมา หลังสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช อาณาจักรล้านช้างก็เกิดความระส่ำระสายอย่างหนัก จากการแข่งแย่งอำนาจของบรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางต่างๆ จนทำให้ราชอาณาจักรแตกแยกออกเป็นสามอาณาจักร ได้แก่อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ สืบทอดมาจากอาณาจักรล้านช้าง มีอาณาเขตครอบคลุมดินแดนลาวภาคกลางในปัจจุบัน ปกครองโดยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชที่สอง ทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ในเมืองเว้ในเวียดนาม พระองค์จึงได้รับพระนามว่าพระชัยองค์เว หรือพระชัยองค์เวียด พระชัยองค์เวได้นำกองทัพจากเวียดนามเข้ายึดกรุงเวียงจันทน์แล้วปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด โดยตั้งท้าวลองเป็นเจ้าอุปราชครองเมืองหลวงพระบาง แต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับจากชนชาติลาวทั้งหมด เพราะพระองค์มีความใกล้ชิดกับเวียดนาม ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เจ้ากิ่งกิสราชกับเจ้าองค์ดำ พระราชนัดดาของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ที่หนีไปประทับที่เมืองหงสาอยู่ในแขวงไซยบุรี ได้ยกกองทัพเข้ามาชิงเมืองหลวงพระบาง จับเจ้าอุปราชท้าวลองสำเร็จโทษ และเตรียมจะยกทัพเข้าตีกรุงเวียงจันทน์ พระชัยองค์เว ก็ทรงทราบเรื่องจึงส่งพระราชสารไปยังสมเด็จพระเพทราชา กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาเพื่อขอความช่วยเหลือ ภายหลังกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาได้ทรงช่วยเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายยุติการสู้รบ และปักปันเขตแดนระหว่างกัน หลวงพระบางจึงเป็นอาณาจักรเอกราช ไม่ขึ้นกับเวียงจันทน์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเป็นจุดเริ่มต้นยุคลาวแบ่งแยกออกเป็นสองอาณาจักร คืออาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์และอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ซึ่งเวียงจันทน์ก็ยังคงระแวดระวังและหาทางยึดอำนาจจากฝ่ายหลวงพระบางอยู่เสมอ อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ก่อตั้งขึ้นจากความแตกแยกระหว่างเวียงจันทน์กับหลวงพระบาง ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด มีอาณาเขตครอบคลุมดินแดนลาวภาคเหนือในปัจจุบัน มีเจ้ากิ่งกิสราชเป็นกษัตริย์ ในยุคแรกอาณาจักรนี้เกิดการแย่งชิงอำนาจภายในเป็นระยะ และมีการเตรียมขอกำลังทหารจากรัฐที่ใหญ่กว่าอย่างเมียนมามาช่วยเหลือเสมอ ต่อมาคืออาณาจักรล้านช้างจำปาสัก ก่อตั้งจากการที่เสนาบดีได้ชิงบัลลังก์ขึ้นครองอำนาจ หลังพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชสิ้นพระชน และหมายปองเจ้านางสุมังคละผู้เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ซึ่งขณะนั้นทรงเป็นม่ายและทรงครรภ์ พระนางจึงปฏิเสธ แล้วหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าราชครูหลวงพลเสม็ก เจ้าราชครูผู้นี้จึงพาชาวบ้านส่วนหนึ่ง และเจ้านางสุมังคละ หนีออกจากเวียงจันทน์ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านงิ้วพันลำโสมสนุก ไม่นานพระนางได้ประสูติพระโอรสนามว่าเจ้าหน่อกษัตริย์ ต่อมาเจ้าราชครูหลวงพลเสม็ก ก็รับคำขอจากเจ้าเมืองจำปาสักให้มาปกครองเมือง แต่ปกครองอยู่ได้ไม่นานก็เกิดปัญหาขึ้น จึงส่งคนไปเชิญเจ้าหน่อกษัตริย์ มาเป็นกษัตริย์ปกครองนครจำปาสักในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ทรงพระนามว่า เจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธังกูล อาณาจักรล้านช้างจำปาสัก จึงเกิดขึ้นในสมัยของพระองค์ มีอาณาเขตตั้งแต่เมืองนครพนม เมืองคำม่วน ลงไปจนถึงเมืองเชียงแตง เมืองมโนไพรต่อแดนเขมร ส่วนทางด้านตะวันตกก็แผ่อำนาจปกครอง ไปจนถึงเมืองทงหรือเมืองสุวรรณภูมิ อาณาจักรล้านช้างภายใต้การปกครองสยาม ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน พระองค์ทรงส่งกองทัพสยามเข้ายึดครองแผ่นดินล้านช้างที่แตกแยกออกเป็นสามอาณาจักรได้ทั้งหมด แต่ยังคงให้อำนาจกษัตริย์แต่ละอาณาจักรให้ปกครองตนเอง ในฐานะหัวเมืองประเทศราชที่ต้องส่งสวยให้แก่อาณาจักรสยาม เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ทรงวางแผนกอบกู้เอกราช แต่ก็ไม่สำเร็จจึงถูกตัดสินโทษประหารชีวิต กองทัพสยามในรัชกาลที่สาม ได้เข้ารื้อทำลายกำแพงเมืองเวียงจันทน์ จุดไฟเผาทำลายบ้านเมืองปล้นทรัพย์สิน กวาดต้อนผู้คนมาเป็นเฉลย อาณาจักรเวียงจันทน์ก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า พวกจีนฮ่อจากมณฑลยูนานก็ยกทัพมารุกรานลาว และตีเมืองต่างๆนับตั้งแต่ทางตอนเหนือ ไล่มาถึงนครเวียงจันทน์ทางตอนใต้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งให้กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม เป็นข้าหลวงใหญ่ไปประจำอยู่หัวเมืองลาวฝ่ายเหนือ และยกกองทัพข้ามแม่น้ำโขง มาตีฮ่อที่เวียงจันทน์ พวกจีนฮ่อพ่ายแพ้ก็หนีขึ้นไปเชียงขวาง สยามจึงตามไปตีจีนฮ่อ จนพวกฮ่อแตกพ่ายไปหมด อาณาจักรสยาม ปกครองอาณาจักรลาวมายาวนานถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปี ก่อนที่จะเสียดินแดนแถบฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ก่อนนั้นที่ลาวอยู่ภายใต้การปกครองฝรั่งเศส ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ประเทศฝรั่งเศส เริ่มสนใจจะขยายอำนาจเข้ามาสู่ดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำโขง โดยฝรั่งเศสได้ส่งนักสำรวจองรีมูโอ เดินทางสำรวจเส้นทางแม่น้ำโขงตอนกลาง เพื่อเปิดเส้นทางการค้าแห่งใหม่เพื่อที่จะแข่งกับอังกฤษ และแผ่ขยายอิทธิพลยึดครองดินแดนอุษาคเนย์ เริ่มจากการยึดครองแคว้นโคชินจีนหรือเวียดนามใต้ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า และก็รุกคืบเข้ามาสู่ดินแดนเขมรส่วนนอก ซึ่งสยามเคยปกครอง แต่ได้ตกลงยอมสละอำนาจอย่างเป็นทางการ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นฝรั่งเศสขยายดินแดนในเวียดนาม ต่อจนกระทั่งสามารถยึดเวียดนามได้ทั้งประเทศในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ส่งผลให้พรมแดนของสยามทางด้านประเทศชาติลาวประชิดกับดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้ใช้สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม บีบบังคับสยามให้ยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้ตนทั้งหมด รัฐบาลสยามขอกำลังทหารจากอังกฤษแต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ในที่สุดรัชกาลที่ห้าจึงยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง รวมทั้งดินแดนอื่นๆของอาณาจักรลาวทั้งหมด รวมเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามเป็นต้นมา ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้รุกเข้ามาในลาวและดินแดนของอินโดจีนฝรั่งเศส เมื่อญี่ปุ่นใกล้แพ้สงคราม ขบวนการลาวอิสระซึ่งเคลื่อนไหวทางการเมืองในเวลานั้น ก็ประกาศเอกราชให้ประเทศลาวเป็นประเทศราชอาณาจักรลาว หลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็กลับเข้ามามีอำนาจในดินแดนอินโดจีนอีกครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากเวียดมิน หรือกองทัพประชาชนเวียดนามปลดปล่อยเวียดนามจากฝรั่งเศสได้สำเร็จ จึงเป็นการสั่นคลอนอำนาจฝรั่งเศส จนยอมให้ลาวประกาศเอกราชบางส่วนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และได้เอกราชสมบูรณ์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ผู้ที่มีบทบาทในการประกาศเอกราชของลาว ได้แก่เจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราชและเจ้าสุภานุวงศ์ โดยมีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิตหรือพระมหากษัตริย์ เป็นการรวมอาณาจักรทั้งสามอาณาจักรเข้าด้วยกัน คือล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทน์และล้านช้างจำปาสักเป็นราชอาณาจักรลาว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติลาวครับ ซึ่งก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องกับชาติไทยเรานี่เองครับ ซึ่งเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นประวัติศาสตร์บางส่วนของชนชาติลาวครับ เอาไว้คลิปต่อไป ก็จะนำเรื่องราวของประเทศลาวมาเล่าให้ฟังอีกครับ เพราะยังมีหลายๆแง่หลายๆมุม ที่หลายๆท่านยังไม่เคยรู้จักก็มีครับ เอาไว้ติดตามรับฟังในตอนที่สองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่าน คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ